สวัสดีครับ ตอนนี้เป็นการตั้งค่าของกล้อง V สามแปดศูนย์ เอส นะครับ ถ้ามือถือใครเป็นภาษาอังกฤษก็จะใช้เป็นเมนูภาษาอังกฤษ ของใครเป็นไทยก็เป็นภาษาไทยเลยนะครับ จะใช้แอปแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ V สามแปดศูนย์ เอส ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการติดตั้งให้ Setting ดูที่ Wi-Fi ของเรา นี่ครับชื่อ Wi-Fi ของตัวกล้อง เอ็ม วี นะครับ ขึ้นได้ เอ็ม วี แล้วก็ไม่มีรหัสอะไรก็กดเชื่อมต่อไป รอสักพัก อันนี้คือมือถือเชื่อมต่อกับกล้องแล้วเรียบร้อย มันจะขึ้นว่าอินเทอร์เน็ตอาจไม่พร้อมใช้งานนะครับ ดูสังเกตจากเครื่องหมาย Wi-Fi บ้านตอนนี้ เพราะว่ากล้องมาส่งสัญญาณ Wi-Fi มาเข้าที่มือถือ เสร็จปุ๊บเรากลับไปที่แอป กดเครื่องหมายบวก ตัวล่างนะครับ ตัวนี้ Add Network Device แล้วก็กด LAN Search เลยครับ จะสแกนหากล้อง แล้วนี่ก็คือได้กล้องมาแล้ว ก็กดคลิกเข้าไป No ไปนะครับ ไม่ต้องใส่รหัส นี่ครับ สั่งกล้องหมุนได้ สั่งก้มเงยได้ครับ นี่นี่ก้ม เงย ได้เกือบรอบตัวนะครับ ส่วนถ้าจะสื่อสารกับมือถือสื่อสารกับกล้องกรณีทางไกลจะคุยกับคนที่บ้านก็กดปุ่มนี้ครับ Hold ฮัลโหล กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ฮัลโหล เสียงจากมือถือเราก็จะไปออกที่กล้อง คนก็จะคุยโต้ตอบกันสองทางได้เป็นเหมือนอินเตอร์คอม ส่วนตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นโหมด เอช ดี นะครับ กดเปลี่ยน นี่ครับ กดไม่ติด นี่เป็นเป็น เอช ดี ทีนี้เราจะมาตั้งค่า ตั้งค่าให้กล้อง ดูจากระยะไกลจากนอกบ้านได้ครับ จากที่ทำงานจากต่างประเทศ กดเครื่องหมายเฟืองนะครับ ตรงนี้ จะมีเครื่องหมายเป็นฟันเฟืองตรงนี้ ด้านบนสุดนะ Network Setting กด Router Connection Mode ด้านล่าง มันจะสแกนหา Wi-Fi ที่เราใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละครับ ก็จะขึ้น ตอนนี้ก็จะขึ้น Wi-Fi รายชื่อ Wi-Fi ก็ให้เลือกของบ้านเรานะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านของเราเนี่ยแหละครับ รหัสผ่าน Wi-Fi บ้าน แล้วก็กดเซฟไป
Wi-Fi connecting.
กล้องมันจะบอกว่ามันไปเชื่อมต่อกับ Wi-Fi บ้านแล้วตัวกล้อง ส่วนมือถือก็จะกลับมาใช้อินเทอร์เน็ตได้ปกติ สังเกตตรงนี้นะครับ มือถือกลับมาใช้ Wi-Fi แล้ว ส่วนกล้องก็ไปเชื่อมกับเน็ตบ้าน ก็สั่งการได้แล้วทีนี้เราก็ดูกล้องวงจรปิดจากที่ไหนก็ได้ทั่วโลกที่มีเน็ตนะครับ โอเคครับ ง่ายๆครับแค่นี้แหละ